สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำเล็บมือนางกันนะคะ นี่ก็คือ ตีนไก่นะคะ ที่เราซื้อมาแบบแช่แข็งแล้วนะคะ แล้วก็ตัดเล็บนะคะ แล้วก็ดูนะคะ ตรงตรงนี้นะคะ มักจะมี อ่าสีดำๆนะคะ เราก็ทำความสะอาดให้ดีนะคะ อันนี้คือตัดเล็บแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาล้างอีกครั้งนะคะ จะมาล้างแล้วค่อยเอาไปต้มนะคะ นะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ อันนี้คือตีนไก่หนึ่งกิโลนะคะ อืม ขาวสะอาด นี่ก็เป็นตีนไก่ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะเอามาต้มนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ
นี่นะคะ
เราก็จะเอามาต้มแล้วก็จะใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต้มประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ใช้ไฟระดับกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไม่งั้นตีนไก่ของเรานะคะ มันก็จะแตกนะคะ เดี๋ยวจะแกะไม่สวยนะคะ ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วค่อยมาน็อกน้ำเย็นนะคะ ก็คือตีนไก่ที่เราต้มแล้วนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ อาญาต้มไปประมาณ ยี่สิบ นาทีเต็มนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เราจะน็อกน้ำเย็นเพื่อหยุดสุกนะคะ แล้วก็จะทำให้ ตีนไก่ของเรานะคะ เด้ง เราจะใส่เบกกิ้งโซดานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ใส่ไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำเย็นนะคะ เอาน้ำแบบเย็นๆเลยนะคะ ค่อยเทลงไป น้ำเย็นนะคะ ที่ ใส่น้ำแข็งด้วยยิ่งดีเลยนะคะ เราก็จะใส่ตีนไก่ลงไปแช่เลยนะคะ นี่นะคะเราก็แช่ในน้ำเบกกิ้งโซดานะคะ แช่ให้ท่วมเลยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณหกชั่วโมงนะคะ แต่ย่าจะแช่ก่อนนอนแล้วก็ตื่นขึ้นก็จะมาทำนะคะ นี่นะคะเป็นตีนไก่ที่เราแช่เบกกิ้งโซดาไว้นะคะ นี่เด้งๆเลยค่ะ เด้งๆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะเอากระดูกออกนะคะ นี่นะคะ ตีนไก่แบบเด้งดึงๆเลยทำการกรีดนะคะอาย่าใช้เป็นมีดปลายแหลมนะคะ ก็คืออาจะใช้มีดเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ กรีดเลยค่ะ กรีดตรงๆนะคะ นี่กรีดตรงกลางนะคะ กรีดยาวลงมาเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็กรีดตรงนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอานิ้วนะคะ แทะเข้าไปนะคะ แทะกระดูกออกนะคะ เราก็จะหักกระดูกนะคะ นี่ค่ะ นี่หักออกมา จะเป็นทีละท่อนทีละท่อนนะคะ เราก็มานิ้วนี้นะคะ นี่ค่ะ กระดูกก็จะอยู่เป็นข้อแบบนี้นะคะ นี่หักออกเลย หักง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะคะ สะอาดปลอดภัยทำกินเองที่บ้านนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เราก็เอากระดูกออกแล้ว มานิ้วนี้นะคะ หักไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ เราก็เอานิ้วดันเข้าไปนะคะ นะคะ นี่ หักไปเรื่อยๆ น้องดูหม่าม้าทำ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วตรงกลางนะคะ เราก็เป็น เป็นกระดูกใหญ่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เล็บมือนางที่สะอาดปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องกังวลกินแบบไม่ต้องกังวลนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ยากนะคะ นี่ กรีดเลยค่ะ กรีดเลยค่ะ กรีดตรงกลางเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่มี ไม่มีขายนะคะ เล็บมือนาง ถ้าอยากกินต้องทำเองนะคะไปนะคะ เห็นไหมคะ นี่ จะได้เล็บมือนางแบบสวยๆเลยนะคะ ครับนี่นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ตรงกลางแหวก แล้วก็เอามือดัน นี่ เห็นไหมคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เล็บมือนางของเรานะคะ ก็คือแกะกระดูกออกแล้วเรียบร้อยนะคะ เด้งๆเลยนะคะ เด้งๆสวยๆเลยนะคะ อืม เห็นไหมคะ อืม ทำกินเองที่บ้านนะคะ อืม เด้งๆนะคะ เด้งๆกรุบๆเลยนะคะ นี่ทำเองได้ที่บ้านเลยนะคะ กระดูกโอ้โห ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ อันนี้เป็นตีนไก่ที่ใช้ทำหนึ่งกิโลนะคะ แกะออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ เอาไป ทำส้มตำหรือว่าไปยำเล็บมือนางก็อร่อยมากๆนะคะกังวลเลยนะคะ
ไม่ต้อง แบบว่า
คือเราทำเองทำกินที่บ้านนะคะ นึกอยากทำกินก็ทำได้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ตามที่ยาย่าทำให้ดูเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านคะนะคะ สามารถทำกินเองที่บ้านได้เลยนะคะ